นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โดนลวนลาม เฮ้ยเฮ้ย สองคนนั้นทำอะไรกันวะ พี่แป้งขัดขึ้น แล้วต่างพากันหัวเราะอย่างสนุกสนาน แต่ผมชักจะไม่สนุกด้วย คิดจะโทรหาพี่ไบร์ทอีก แต่โทรศัพท์ดันแบตหมด ซวยแน่ จะกลับยังไงวะเนี่ย อย่ากินกันเองนะเว้ย ไอ้ก้าว หน้าแบบแกยิ่งหายากอยู่ พวกเจ๊ๆนี่จะเฉาตายหมดละ ดูอย่างน้องพอสดิ เป็นถึงเดือนมหาลัย เป็นสมบัติชิ้นเลิศของคณะ แต่ดันผันตัวไปเป็นขวัญใจสาววายซะงั้น ชะนีนี่ร้องไห้เสียใจกันเป็นแถบ พี่ดรีมนินทาพี่พอสอย่างสนุกปาก นี่ถ้ารู้ว่าผมสนิทกับพี่พอสขนาดไหน ยังจะกล้าพูดอยู่ไหม อยากรู้จริงๆ คือนิวว่าดึกแล้ว นิวขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวแม่เป็นห่วงด้วย ผมหาโอกาสชิ่ง แล้วมึงจะกลับยังไง ไอ้ก้าวถาม กลับแท็กซี่ ผมตอบมันออกไป ถึงผมจะเมา แต่ผมก็รู้นะว่ามันแอบลวนลามผมตั้งหลายครั้ง ทั้งลูบแข้งลูบขา แถมยังมาโอบอีกอะ นิวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่แป้ง พี่ดีม พี่เชอร์ กูกลับก่อนนะ ประโยคหลังผมบอกกับไอ้ก้าว เดี๋ยวกูไปส่ง ไอ้ก้าวเดินตามผมออกมา เฮ้ย ปล่อย ทำไรวะ ผมสะบัดแขนมันออก รู้ว่ามันพยายามจะกอดเอวผม เดี๋ยวก็ล้มหรอก ไอ้เหี้ยก้าวอย่ามาจับกู ผมปัดไม้ปัดมือไปทั่ว มั่วไปหมดเพราะความเมา เล่นตัวชิป ยังไงมึงก็เป็นอยู่แล้ว คบกับกูก็ได้นะเว้ย ถึงกูจะเป็นน่ะ แต่กูก็ไม่ได้ชอบผู้ชายทุกคนนะ ถ้าไม่ใช่พี่ไบร์ทกูก็ไม่เอา ผมบอกมันอย่างโมโห ขอบคุณตัวเองที่เมาแล้วยังมีสติอยู่ ดอ ลองกับกูก่อนไหมล่ะ เผื่อติดใจกู ไอ้เหี้ยก้าวทำไรวะ ไอ้ก้าวผลักหลังผมจนชนกับประตูรถ ก่อนจะพยายามจูบผม ผมทั้งถีบทั้งเตะจนหมดแรง มือผมถูกมันล็อกเอาไว้แน่น ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรของมึง เสียงหมัดกระทบแก้มแรงๆ ผมยืนโงนเงนดูเหตุการณ์ชุลมุนตรงหน้าด้วยความตกใจ ผมรัวหมัดใส่ไอ้สัตว์ก้าวอย่างไม่ยั้ง ผมคิดในใจอยู่อย่างเดียวว่ายังไงมันก็ต้องตายคาตีนผมแน่นอน จนกระทั่งมีคนมาแยกผมออก ไอสัตว์ก้าว มึงไม่ได้ตายดีแน่ ผมพยายามจะกระโจนใส่หน้ามันอีกครั้ง ไอ้ก้าวเลือดกลบปากนั่งกุมท้องอยู่ที่พื้น สภาพมันตอนนี้เหมือนหมาข้างถนนโดนรุมกัด ส่วนผมเหมือนสิงโตที่กำลังโกรธจัด ผมประคองนิวมาขึ้นรถ แล้วขับออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ ผมโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่นอนหลับแล้วไม่เปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ นิวโทรหาผมเป็นสิบสาย ผมตื่นมาเห็นข้อความที่ฝากไว้ก็ตกใจ พอโทรกลับ นิวก็โทรไม่ติดแล้ว ผมเลยไปหานิวที่บ้าน แต่นิวยังไม่กลับมา ผมร้อนใจมาก ยังดีที่นิวบอกชื่อร้านไว้ ผมขับรถตามหาร้านจนเจอ แล้วก็เจอภาพบ้าๆนั่น ไอ้เหี้ยก้าวกำลังย่ำยีคนของผมอยู่ข้างรถ ถ้าผมมาช้ากว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนิว แค่คิดก็ปวดใจแล้ว ผมขับรถมาถึงบ้านโดยไม่พูดอะไรสักคำ นิวก็ก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่เงียบๆ เหมือนไม่กล้าพูดอะไรกับผม ผมอยากจะบอกนิวเหลือเกินว่า ผมไม่ได้โกรธนิวเลย น้องไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ที่ผมยังพูดอะไรไม่ออกเพราะผมเสียใจ โมโหตัวเองที่ปล่อยให้นิวไปเจออะไรแบบนั้น นอนบ้านพี่ ก่อนออกไปรับนิวพี่บอกแม่นิวแล้ว ผมเดินไปเปิดประตูรถแล้วจูงมือนิวเข้าบ้าน นิวนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ผมเดินไปปิดผ้าม่านที่เปิดทิ้งเอาไว้ เพราะคืนนี้นิวมานอนกับผม ผมเลยไม่จำเป็นต้องเปิดไว้อีก พี่ไบร์ท นิวเรียกผมเบาๆ ว่า ผมตอบสั้นๆ ไม่กล้าสบตานิว <laughs> พี่ไบร์ทรังเกียจนิวใช่ไหมที่นิวโดนไอ้ก้าวมัน อย่าพูดอีก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนิวกับไอ้ก้าวทั้งนั้นแหละ ลืมมันไปให้หมด ผมมองคอแดงๆของนิวด้วยมือที่สั่นๆ เหมือนคนจะเป็นลม คนของผม ผมทนุถนอมแทบตาย แต่กลับโดนไอ้ชั่วที่ไหนไม่รู้มาทำให้เจ็บตัว พี่ไบร์ท <laughs> นิวร้องไห้โฮ ใช้นิ้วข่วนคอข่วนหน้าของตัวเองอย่างควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นิว หยุด อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวเจ็บ ผมดึงมือนิวออกก่อนที่นิวจะข่วนตัวเองจนหน้าแหกไปมากกว่านี้ นิวขยะแขยงตัวเองอะ เพราะนิวโง่เอง นิวไม่ระวังตัว มันเลยทำเหี้ยๆกับนิวได้ นิวกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนิว มันแค่รังแกนิวเพราะนิวไม่มีทางสู้ <laughs> พี่ไบร์ทนิวขอโทษ นิวขอโทษครับ ผมรู้ว่านิวคิดอะไรอยู่ คงกำลังโทษตัวเอง คงกำลังคิดไปต่างๆนานาว่าผมจะรังเกียจรอยที่นิ้ว ที่โดนคนอื่นรังแกมา แต่ไม่เลย ผมไม่ได้รังเกียจนิวเลย ต่อให้มันมากกว่านี้ก็ตาม เพราะนิวไม่ได้เต็มใจให้มันทำ แต่นิวโดนรังแกต่างหาก อย่าโทษตัวเอง อย่าคิดมากว่าพี่จะรังเกียจ พี่เข้าใจทุกอย่าง ผมดึงนิวมากอดไว้อย่างปลอบใจ ร่างนุ่มร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดผมอยู่พักใหญ่ จนเริ่มหยุดร้องไห้ได้ พี่พาไปอาบน้ำนะ นิวยอมไปกับผมแต่โดยดี ผมถอดเสื้อผ้าของนิวออก รอยช้ำเป็นจ้ำๆจากการที่โดนไอ้ก้าวฝากฝังไว้เต็มคอ สร้างความเจ็บปวดให้ทั้งผมและนิวเป็นอย่างมาก นิวเอามือปิดรอยนั้นไว้เหมือนจะอายโห เจ็บมากไหม <laughs> นิวร้องไห้อีกครั้ง ผมเปิดน้ำให้ไหลลงมารดเราทั้งสองคนที่ยืนเปลือยอยู่ใต้ฝักบัว ผมอาบน้ำกับนิวบ่อย แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้ง มันเจ็บปวด มันเสียใจ มันจุกไปหมด พี่ขอโทษนะ ที่ไปช้า พี่ขอโทษ ผมกอดนิวจากด้านหลังแน่นๆ นิวจับแขนผมเอาไว้ เรายืนกอดกันท่ามกลางสายน้ำอยู่นาน จนนิวเริ่มตัวสั่นเพราะความหนาว ผมจึงได้สติหยิบสบู่มาถูให้น้อง นิวเองก็ขัดตัวแรงๆเหมือนจะล้างความสกปรกที่คนอื่นฝังไว้ออกไปให้หมด ตัวแดงไปหมดแล้ว ผมดึงมือนิวออก มันไม่เหมือนถูสบู่ให้ตัวเองเลยสักนิด มันเหมือนกำลังทำร้ายตัวเองมากกว่า ผมเอาเสื้อกล้ามกับบ็อกเซอร์ของผมที่ตอนนี้เหมือนจะยกให้นิวไปแล้ว เวลามานอนที่บ้านผมให้นิวใส่อีกครั้ง มาเดี๋ยวพี่เป่าผมให้ นิวปล่อยให้ผมแต่งตัวให้ เป่าผมให้จนเรียบร้อย หนาวไหม ผมนอนกอดร่างนุ่มนิ่มที่เหมือนจะสั่นน้อยๆตั้งแต่กลับมาจากร้านเหล้า นิวไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะ ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นซะ พี่รักนิวเหมือนเดิม อย่าคิดมากกับความรู้สึกพี่ นิวยังเป็นคนที่สำคัญที่สุดของพี่ อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำร้ายความรู้สึกตัวเองนะ พี่ทนุถนอมนิวแค่ไหนนิวก็รู้ อย่าจิกอย่าข่วนตัวเองให้พี่เห็นอีก เพราะพี่เจ็บ เจ็บที่ตรงนี้มากๆ ผมดึงมือนิวมาจับไว้ที่อกข้างซ้ายของตัวเอง นิวน้ำตาไหล หยุดร้องไห้ได้แล้ว ฝันดีนะครับ ผมจูบน้องเนิ่นนาน ก่อนจะปล่อยให้นิวได้พักผ่อน เพราะวันนี้คงเจอแต่เรื่องแย่ๆมาเยอะแล้ว ฝันดีนะครับ เจ้าชายของพี่ จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะทุกคน ทำไมน้องก้าวเป็นคนร้ายๆขนาดนี้ แบบนี้ต้องให้พี่พอสมาจัดการแล้วใช่ไหมทุกคน มีคนบอกแล้วว่าทำไมไม่อ่านเรื่องนี้ก่อนที่จะอ่านเรื่องเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ที่จริงแล้วสารภาพเลยว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านเรื่องอื่นต่อ แค่อยากจะอ่านเรื่องนั้นให้ทุกคนฟัง แต่ทีนี้ก็เห็นว่าทุกคนชอบก็เลยถามว่าอยากฟังเรื่องนี้ต่อไหม แล้วก็มีคนบอกว่าอยากฟังต่อ แล้วก็เลยเอามาอ่านให้ฟัง ความจริงแล้วเรื่องนี้น่าจะถูกอ่านก่อนถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เราแต่งก่อน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันเหมือนย้อนเวลา ถ้าใครไปฟังเรื่องนั้นมาก่อนนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ มันไม่งงมากหรอกค่ะทุกคน <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้งงมากใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ